สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเองบ่าววาทีพาพี่พาน้อง FC ทุกท่านนะครับ ผมก็มาอยู่ที่คอกวัยรุ่นเลี้ยงงัวครับพี่น้องนะครับ อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่เคยพาพี่พาน้องมาชมแล้วนะครับ EP ก่อนๆนั่นนะครับ ก็ถือว่านะครับผมเป็นอีกหนึ่งคอกที่มาแล้วผมรู้สึกประทับใจนะครับผม แล้วก็รู้สึกนะครับ เขาเรียกว่าใจชื้นครับพี่น้องนะครับ สำหรับคนในวงการงัวบ้านเฮาที่ได้เห็นนะครับ ผมวัยรุ่นขึ้นใหม่ครับพี่น้องนะครับ เด็กน้อยที่รักในอาชีพการเลี้ยงงัวนะครับ ผมบ่ว่าจะเป็นเลี้ยงสายพัฒนานะครับ หรือว่าเป็นสไตล์นายฮ้อยก็แล้วแต่ละครับพี่น้องนะครับ แต่ว่ามันก็คือการสร้างอาชีพอย่างหนึ่งให้เกิดขึ้นในตัวของเด็กคนหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ให้ได้มีแนวความคิดในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ดูแลพ่อแม่นะครับ เป็นเหงื่อเป็นแฮงให้พ่อให้แม่ครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวหลายท่านฟังมาแล้วก็อยากรู้จักกับน้องเพิ่นแล้วนะครับผม เดี๋ยวทักทายน้องอีกรอบนึงนะครับผม สวัสดีครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
แนะนำจักหน่อยนะครับน้อง
ผมนะครับ ชื่อเล่นนะครับ ชื่อมอสนะครับผม ชื่อจริงชื่อชินวัฒน์ ราชสีห์ครับผม
ครับผม น้องมอสเนาะครับเนาะ
ครับผม
คอกฟาร์มอยู่ไสก่อครับนี่
ที่ตั้งนะครับ พิกัดนะครับ อยู่ที่บ้านหนองโนทับม้าครับ ตำบลหนองคู อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับผม เอ้า เบอร์โทรฟาร์มไว้จักหน่อยนะครับผม
เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 093 ครับ 570 ครับ 9704 นะครับ ID ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เฟซบุ๊กชินวัฒน์ ราชสีห์ เป็นภาษาไทยครับผม
ครับผม เอา
ครับ
นะครับ เดี๋ยวก่อนไปเบิ่งงัวน้องมอสนะครับผม หลายท่านก็อยากทำความรู้จักให้หลายขึ้นนะครับ
ครับผม
ตอนนี้อายุจักขวบจักปีแล้ว
ตอนนี้อายุ 15 ปีครับผม
อายุ 15 ปี
ครับ
นะครับผม เริ่มเข้ามาในวงการงัวนี่ ไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้มารู้จักหรือว่าได้มามีงัวเต็มคอกเต็มฟาร์มขนาดนี้ เอาน้องมอส
ตอนแรกนะครับ ก็ไปซื้อไปขายนำเพิ่นนะครับผม
ครับผม
บัดนี้ก็ไปเป็นนำเพิ่น ไปร่วมหุ้นกับเพิ่นครับผมซื้อมาครับผม
ครับผม ก็ไปกับพ่อเนาะ
แม่นครับผม
ก็คือติดตามคุณพ่อไป
ครับ
นะครับ เริ่มจากเข้าตลาดงัวนะครับ ครับ ไปนำคอกนำฟาร์มนะครับ เริ่มตั้งแต่จักขวบแต่ไปนำพ่อนี่ไปตลาด
ตั้งแต่ ป.6 ครับผม
อยู่ ป.6
แม่นครับ
นะครับผม ตอนนี้ก็คือขึ้น ม.4 แล้วเนาะ
ครับผม
เอานะครับ ตอนนี้รวมๆงัวในคอกในฟาร์มหมุนเวียนทั้งเบิดจักตัว
มื้อนี้มีอยู่เกือบ 30 กว่าตัวครับผม
ตอนนี้ที่หมุนเวียนอยู่ในฟาร์มเนาะ
ครับผม
เกือบ 30 กว่าตัวครับพี่น้อง
งัวเข้างัวออกทุกมื้อครับผม
ครับผม ก็มีมาขายไปเนาะ
แม่นครับ มื้อนี้ไปส่งอยู่ห้าจังหวัดครับผม
มื้อนี้ไปส่งอยู่ห้าจังหวัด
แม่นครับ ภาคใต้ผมก็ไปส่งนะครับ กระบี่ผมก็ไปส่งครับผม
ครับผม น้องมอสก็
ภาคเหนือก็ไปส่งครับ
ดูแลเป็นธุรการทุกอย่างให้เบิดเลยบ่ครับ
ครับผม
ดูแลเป็นธุระ เป็นนะครับผม ประสานงานต่างๆ หรือหางัวเข้าคอกเข้าฟาร์มก็หาเองเบิดครับพี่น้อง
ซื้อเองขายเองครับ
เอานะครับ ในเวลาวันหยุดนะครับ มื้อนี้ไผ เบิ่งคลิปแล้วอยากจะมาอุดหนุนน้องมอสก็มาเยี่ยมมาชมนะครับ มาฟังกันว่างัวน้องมอสแต่ละตัวราคาเป็นจังไดนะครับ ถืกใจพี่น้องเฮาบ่
ครับ
สำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยง มาอุดหนุนเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้น้องให้นุ่งนะครับ ให้ลูกให้หลานก็ได้ครับพี่น้อง ถือว่านะครับ วัยรุ่นเฮามีแนวความคิดในการเลี้ยงงัวนี่ก็ถือว่าดีแล้วครับพี่น้องนะครับ เบิ่งตัวใดก่อนครับน้องมอสบัดนี้
ตัวแรกนะครับผม เอาเป็นแม่ลูกเล่ก่อนครับ
เอาแม่ลูกเล่ก่อนนะครับเนาะเอาแม่ลูกชาโลเล่ก่อนนะครับผม
ครับ
รายละเอียดที่อยู่เบอร์โทรผมขึ้นให้ใต้คลิปแล้วพี่น้อง มักตัวใดก็โทรหาน้องมอสได้เลย มาเบิ่งคู่แรกแม่ลูกเล่นะครับผม เอาลูกตัวที่ใดอยู่นะแม่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
แม่น
เอานะครับ อันนี้ลูกประมาณจักเดือนแล้วน้องมอส ลูกสาวเพิ่น
ลูกอายุ 7 เดือนกว่าครับ
7 เดือนกว่าๆนี่ครับพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นประมาณ 7 เดือนกว่าๆ กำลังกินนมแม่ก็แล้วพอดีครับพี่น้อง 7 เดือนกว่าๆนะครับ เอานะครับ แม่ก็อยู่ 130 ถึง 135 เนาะ
ครับผม
130 ถึง 135 เป็นลูกตัวที่
ตัวแรกครับ
ลูกแรกเลยนะครับผม
เป็นลูกเล่เลือดร้อยครับผม
เป็นลูกพ่อร้อยเนาะ
ครับ
เล่พ่อร้อยนะครับ คันนับเลือดลูกก็ผมว่าเกิน 75 เนาะ
ครับผม
ประมาณ 70 ถึง 75 ประมาณ 65 ถึง 75 ขึ้นไป
ครับ
นะครับผม แม่ทับอีกไปน้องมอสบัดนี้
แม่ผสมไว้แล้วได้ 2 เดือนครับ
แม่ทับได้ 2 เดือน รอตรวจท้องเนาะ
ครับผม
เอา อันนี้ก็ซื้อสองเอาไปรุ่นสามครับพี่น้อง กำลังกินนมแม่อยู่นะครับ เอา แม่ก็ทับได้ 2 เดือน รอบนี้ทับพ่อใดไว้ครับ
รอบนี้ทับโคมโตครับ เป็นเล่เลือดร้อยครับผม
เอา เป็น
ออกจากนี้ไปประมาณ 6 กิโลเห็นครับผม
ครับผม ก็คือพ่อพันธุ์อยู่แถวนี้เนาะ
แม่นครับผม
พ่อพันธุ์อยู่แถบนี้แหละพี่น้อง เป็นพ่อพันธุ์ชาโลเล่
ครับผม
ร้อยครับพี่น้อง นะครับผม เว้าชาโลเล่เลือดสูงครับพี่น้อง ชาโลเล่เลือดสูงนะครับ พ่อพันธุ์ทับเรียบร้อย ผ่านสิเข้า 2 เดือน เดี๋ยวต้องตรวจท้องนะครับ คันท้องอีกก็เป็นท้องที่สองนะครับพี่น้อง ซื้อสอง รุ่นสามครับพี่น้องนะครับ แต่ลูกสาวนี่ก็หนาลึกดีนะครับผม
โคนหางเงาหางอวบครับผม
นี่ครับ เบิ่งเรื่องโครงสร้างนะครับ ความลึกนะครับของลำโต เอา แม่แรกนะครับ คู่แม่แรกนี่นะครับผม แม่ลูกหลายปานใดครับผม
คู่นี้เปิดไว้ที่ 56,000 บาทครับ
56 นะครับพี่น้อง 56,000 ชาโลเล่ครับพี่น้อง
ต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับผม
ครับผม
การส่งผมส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ บ่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม
ผู้ใดได้งัวน้องมอสไปคือบ่ต้องกังวลเรื่องการขนส่งครับพี่น้อง
ต่อรองได้ ผมส่งให้ฟรีฮอดคอกเลยครับ
เอานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ฟาร์มนะครับผมมอบให้พี่น้องเฮาที่เชื่อถือนะครับ ในคุณภาพที่คอกงัวน้องมอสครับพี่น้องนะครับผม คู่แรกผ่านไปนะครับ เอาคู่ก็ต่อไปครับพี่น้องนะครับ
คู่ต่อไปเป็นแม่ลูกเหมือนกัน
แม่ลูกเป็นลูกผสมบราห์มันเนาะ งัวไทยลูกผสมบราห์มัน อันนี้ก็ลูกแรกคือกันเนาะน้องมอสเนาะ
เป็นแม่ลูกแรกครับ
อันนี้ก็ลูกแรกคือกันครับพี่น้องนะครับ เอาอยู่นำแม่นี่นะครับ แม่สูงฮอด140บ่ครับ
140บวกลบครับ
140บวกลบเนาะลูก
140บวกได้ยังครับ
ลูกฮอด3เดือนไหมครับน้องมอส
ถึงแล้วครับผม
ประมาณ3เดือนเนาะ
ครับ
3เดือนตัวนี้เป็นลูกแรกนะครับพี่น้องตำนี้
เป็นลูกตัวแรกครับ
บ่มีจักหมองครับพี่น้องนะครับ ลูกก็เป็นโคมโตบามันเนาะ
ครับผม
ผสมจริงบามันครับพี่น้องผสมจริงนะครับ เอาเป็นพอคุ้มฝูงนี่แหละพี่น้อง
ครับ
นะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งนะครับเอาครับผมสำหรับผู้สนใจแม่ลูกแรกครับพี่น้องนะครับ ราคาแบ่งพี่แบ่งน้องไปหลายไปนะครับผม
เปิดไว้ที่39,500 บาทครับ
39,500 บาทครับพี่น้องได้ลูกแรกนะครับพี่น้องลูกเป็นลูกตัวเมียนะครับ ลูกตัวเมีย
ลูกสาวสวยสดใสครับ
เอานะครับ ลูกตัวเมียสวยใส
ธรรมชาติด้วยครับลูกเป็นวัวหัวโล้นธรรมชาติครับ
บ่มีคนเขาขึ้นเลยเนาะ
บ่
นะครับผมเอาส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้องไม่ต้องกังวลส่งหอดหน้าคอกหน้าฟาร์มต่อไปคู่ที่
ต่อไปจะเป็นแม่ลูกคู่ที่สามครับ
แม่ลูกคู่สามนะครับ ลูกตัวเมีย
จะเป็นลูกตัวใหญ่แล้วกับแม่ที่ได้ความหนาความลึกความสูงขึ้นมาอีกครับ
ครับผมประมาณจักเดือนครับลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นใน7เดือนกว่าครับ แม่เพิ่นผสมได้2เดือนครับ
7เดือนกว่าๆนะครับแม่ทับได้2เดือนเป็นหลอดหรือโคมโต
ตัวนี้โค้มโตครับเป็นบามันครับผม
โคมโตพอบามันแดงเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เอานะครับประกันส้นสูงให้ร้อยเท่าไหรครับแม่เพิ่น
ตรงนี้อยู่ที่147บวกครับ
147บวกด้วยครับพี่น้อง
เป็นง่วงอ่างลึกๆหนาๆครับ
เอาหลายไปไหนครับราคา
ตัวนี้เปิดไปซ้ำกันครับ39,500 บาทครับ
39,500บาทครับพี่น้อง
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
เรื่องตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับ การรับประกันตำหนิผมรับประกันตำหนิสากลให้1อาทิตย์นะครับผม
ครับผมง่วงของหอดฟาร์มเขากับตัวละเอียดเนาะ
ครับผม
เอาสำหรับผู้สนใจนะครับต่อไปเป็นแม่สาวหน่อยป่ะครับ
เป็นครับ
มีแม่สาวน้อยนะครับตัวนี้
ครับผม
ค่าหมื่นกว่าบาทนะครับผู้งบบ่หลายก็เอานะครับมีเงินหมื่นก็ได้งวไปเลี้ยงให้กันละพี่น้องนะครับ พี่น้องว่าเอามีเงินอยู่หมื่นนี่สิได้จักโตบานอนะครับ ผมตัวนี้แหละพี่น้องงัวสาวน้อย อายุประมาณจักเดือน
ตัวนี้จะได้ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าๆเนาะ
แม่น
นะครับประมาณปีกว่าๆส่วนสูงก็อาจจะแต่130เนาะ
ครับผม
โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็แดงโบดดีครับพี่น้องนะครับ ติดโบดนะครับ เครื่องโบดดีคอขานะครับดีนะครับบ่มีตำหนิเนาะ
ตัวนี้บ่มีตำหนิครับสีมีรอยลำปีอยู่นิดนึงครับผมนิดเดียวนะครับ
เอานะครับ ฟังราคานะครับน้องมอสเปิดไว้หลายไปไหนครับ
19,000 บาทครับ
10,000กับอีก9,000 บาทเนาะครับเนาะ
ต่อรอง
ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ทั่วภาคอีสาน
ส่งฟรีให้พร้อมครับพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าสุดคุ้มนะครับผมเอานะครับ ผมขยับขึ้นมานะครับ หลายท่านว่ามาเกรด หัวโล้นใส่ใหญ่จังน้อยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งงัวสาวแม่แรกนะครับ ผมตัวนี้เป็นแม่สาวอายุถึง 2 ปีไปน้องมอส
อายุ22เดือนครับ
22 เดือน
ตัวนี้ ผสมกับ KF31 ครับผม
ได้จักมือแล้ว
ตัวนี้ผสมอยู่นี่ได้4มือครับผม
ได้4มือเนาะ
มีคลิปวิดีโอการตรวจระบบสืบพันธุ์ให้ครับผมแม่นี่
ครับผม
แล้วก็มีรูปภาพการผสมให้พร้อมครับ
ครับผม
ผสมอยู่คอกอยู่ฟาร์มเองครับผม
ส่วนสูงร้อยเท่าไหร่น้องมอส
150บวกลบครับ
เอานะครับ ประวัติพ่อเพิ่นฮู้บ่ตัวนี้
ตัวนี้พ่อบ่ชัดเจนครับผม
บ่ชัดเจนครับพี่น้อง อันนี้ก็คือ
แต่ว่าเพิ่นคนเลี้ยงเพิ่นบอกว่าอายุนี่22 เดือนครับผม
ครับผม เอานะครับผม ตัวนี้ทับ KF31 ให้ด้วยครับพี่น้อง
ใบหลอดมีให้ครบนะครับผม
ครับผม อันนี้เอกสารต่างๆครบเนาะ
มีให้ครบ
ในการผสมในการตรวจระบบสืบพันธุ์
ครับผม
บ่ต้องกังวลครับพี่น้องนะครับ ก็คือน้องมอสว่าตรวจให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ พร้อมเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้สบาย ที่สำคัญทับ KF31 ให้ไปลุ้นพร้อมครับพี่น้อง หลายปานใดครับน้องมอสเปิดไว้
เปิดไว้ที่ 57,000 บาทครับ
57,000 บาทครับ แดงโบดนะครับพี่น้องแม่นี่
แดงโบด
นะครับ ลำยาวดีนะครับ เครื่องโบดนะครับ กำไลขานะครับผม ข้อขาดีครับพี่น้องนะครับ ชีดกระชับดีพร้อม
ครับผม
ตำหนิอย่างอื่นบ่มีนะ รับประกันสากลนะ ภายในจักมื้อครับผม
1 อาทิตย์ครับ
1 อาทิตย์ไปฮอดคอกฮอดฟาร์ม คันพี่น้องคาใจตำหนิหม่องใดตรวจให้รายละเอียดเนาะ
ครับผม
นะครับผม ตัวนี้ก็สวยครับ เป็นงัวแม่สาวนะครับ คันติดท้องอีกก็เป็นท้องแรก
ครับ
นะครับ เอาต่อไปตัวสุดท้ายครับพี่น้อง บาดนี้
ตัวนี้เป็นแม่ท้องครับผม
นะครับ ที่เด็ดแม่ท้องครับพี่น้อง ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วน้องมอสตัวนี้
ตัวนี้ท้อง 2 เดือนกับ KF68 นะครับ
ท้อง 2 เดือนกับกาเลต KF68
ครับผม
เป็นท้องที่
เป็นสาวท้องแรกครับผม ความสูงอยู่ที่ 153 บวกครับ
เอาเป็นสาวท้องแรกนะครับผม 153 บวกป่ะครับ
ครับผม
153 บวกนะครับ สูงใหญ่ครับพี่น้อง ตัวนี้ได้หนาได้ลึกเด้อครับพี่น้องนะครับ เรื่องลำโตดี ตำหนิบ่มีจักหม่อง
ครับ
ชีดกระชับ หัวนมบ่มีติ่งเนาะ
บ่มีครับผม
นมบ่มีติ่ง ตรวจเซาเรียบร้อย
ครับ
ประกันท้องกาเลต KF68 จักเดือนครับในท้องเพิ่น
2 เดือนครับ
2 เดือนตรวจเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับ ไผบ่แน่ใจฮอดคอกฮอดฟาร์มตรวจซ้ำก็ได้
มีคลิปอัลตราซาวด์ให้
เอา ราคานี่ก็รวมส่งฮอดคอกฮอดฟาร์มให้แล้วเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาฟังราคาบาดที่นี่ หลายปานใดครับผม หม่องเปิดไว้
ตอนนี้เปิดไปที่ 59,000 บาทครับ
50,000 กับอีก 9,000 บาทกับงัวท้องหัวโล้นครับพี่น้องตัวนี้
ไซส์ 153 บวก
153 ก็ถือว่าราคาพอฟังเลยครับพี่น้อง เกรดแม่ท้องแล้วก็หัวโล้น ใส่ใหญ่พร้อมครับพี่น้อง เราได้สาวท้องแรกพร้อมนะครับ
สาวท้องแรกสวยๆ
เอายกคู่ไปเลยก็ได้สำหรับผู้สนใจนะครับ ยกคู่ไปเลยสำหรับผู้สนใจ ก็สองตัวนี่ก็ลดพิเศษเนาะน้องมอสเนาะ
ครับผม
เอานะครับ ผู้สนใจก็ทักน้องมอสมาได้
ครับ
นะครับ ให้ราคาพิเศษพร้อมนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เอาไปลุ้นในท้อง KF31 ตัวนี้บ่ต้องลุ้น ตรวจท้องเซาเรียบร้อย
ครับผม
นะครับ KF68 นะครับ สนใจโทรมาเบอร์ใดก็ครับ
093 ครับ
093
570 ครับ
570
9704 นะครับ
04
ID ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เฟซบุ๊กชินวัตร ราชสีห์ เป็นภาษาไทยครับผม
เอานะครับผม
ครับผม มื้อนี้มีโปรโมชั่นอีกนะครับผม ท้ายคลิป แบบพี่น้องที่บ่อยากเชื่อเลยครับผม ท่านใดที่สนใจอยากได้งัวนะครับ ยกชุดไปนะครับ โปรโมชั่นพิเศษแถมแม่สาวน้อยตัวนั้นครับผม
ครับผม
นะครับผม ไอ้เบิ้งงัวแถมก่อนก็ได้ครับผม
เอานะครับผม ยกชุดนี้ไปเบิดในราคาที่เฮาคุยกันเนาะ
แม่นครับผม
เอานะครับ
ต่อรองได้ครับ แถมแม่สาวน้อยตัวนี้ไปพร้อมครับผม
อันนี้คือแถมไปฟรีๆเลย
แม่น อันนี้คือของแถมครับผม บ่คิดเงินพอบาทครับ
ครับผม เอา ตัวนี้เป็นตัวแถมครับพี่น้อง แต่ว่าในราคาทุกตัวที่เปิดไป คันพี่น้องสนใจอยากเอาไปสร้างฝูง ยกฝูงไป
ครับผม
สาวน้อยตัวนี้ก็จะเป็นตัวแถมแบบบ่ได้คิดราคาเลย
แบบบ่ได้คิดราคาแล้วก็พร้อมส่งให้ฮอดคอกทุกตัวครับผม
ครับผม เอานะครับ ผู้มีงบประมาณถึงก็ยกไปครับพี่น้อง แม่ลูกสามคู่
ครับผม
แม่สาวหัวโล้นนะครับ สาวหนึ่งท้องแล้วนะครับ สาวหนึ่งไปรอลุ้นเอา
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวแถมนะครับพี่น้อง บ่นับ
ของแถมครับผม
เอา
โปรโมชั่นพิเศษเลยครับ สำหรับคลิปนี้โดนๆพ้อกันเทื่อครับ
ครับผม เอา อันนี้ก็คุณภาพที่คอกงัวน้องมอสนะครับผม ชื่อฟาร์มชื่อว่าไงก็ครับ
มอสชินวัตรฟาร์มนะครับ วัวงามเมืองสารคามครับผม
อยากมาเยี่ยมอยู่คอกอยู่ฟาร์ม มาบ้านใดครับผมอันนี้
พิกัดนะครับ บ้านหนองโนทับม้าครับ ตำบลหนองคู อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับผม เอา
เข้ามาเยี่ยมมาชมได้ทุกมื้อครับผม
ครับผม
ครับผม
เอา อันนี้ก็ถือว่านะครับ เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจครับพี่น้องนะครับไผมักนะครับ
ครับ
อยากได้นำน้องเพิ่นไปเลี้ยงก็มาอุดหนุนเอา
ครับ
นะครับ ก็ถือว่ามีหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆ ยังบ่ถูกใจก็แอดเฟซแอดไลน์กันมาไว้นะครับ น้องมอสว่าเดี๋ยวโพสต์เดี๋ยวแชร์ให้เบิ่งเรื่อยๆ
ครับผม
นะครับ หรือไผชอบในชุดนี้ที่บ่าวว่าที่พามาเบิ่งนะครับ มักชาโลเล่แม่ลูกนะครับ ราคาก็ยังต่อรองได้อีก
ครับ
เอา หรือมักแม่หัวโล้นท้องก็มีครับพี่น้องนะครับ ท้อง 68 นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ครับพี่น้อง อันนี้ก็มาเห็นนะครับ วิถีของน้องมอสแล้วก็อยากให้ลูกให้หลานอยู่บ้านอยู่ซองเฮาได้มีแนวความคิดแบบนี้ในการสร้างอาชีพนะครับผม บ่ว่าอิหยังก็ซ่าง คันเฮาเฮ็ดด้วยใจนะครับ แล้วก็มีความตั้งใจ แล้วก็ศึกษาดีๆนะครับ ไปได้ เผลอๆหาเงินเลี้ยง แล้วก็หาเงินค่าเทอมให้เจ้าของนะครับ บ่ต้องพึ่งพ่อพึ่งแม่ก็ได้ครับพี่น้องนะครับ เอา สำหรับวันนี้ขอบคุณน้องมอสหลายๆนะครับผม อย่าลืม
ครับผม
มาอุดหนุนนะครับพี่น้องของงัวคอกงัวน้องมอส จากลาพี่น้องไปส่ำนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากไว้งัวดีมีคุณภาพของน้องมอสทุกโต คัดสรรมาให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมนะครับ จากลาพี่น้องไปส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ